ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Nissan X-Trail 2.0 V คันนี้เป็นปี 2015 ครับ เครื่องยนต์ 2,000 cc ใช้เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส เกียร์ออโต้ครับ เลขไมล์เพียงแค่ 144,000 กว่าโลเท่านั้น มีไฟแนนซ์จัดได้ทุกธนาคารครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ ออกรถได้ทุกอาชีพ พนักงานประจำรายได้ขั้นต่ำ 15,000 บาทต่อเดือนมีดอกเบี้ยพิเศษ แบ็คลิสต์ก็ออกได้ครับ รถผ่านการตรวจสอบ 175 จุดที่เข้มงวด และการปรับสภาพให้ได้มาตรฐานสูงสุด รถรับประกัน 2 ปีเต็มครับ การันตีคืนเงินภายใน 30 วัน เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ มีบริการส่งรถให้ทดลองขับฟรีนะครับ กรุงเทพปริมณฑลไม่มีค่าใช้จ่ายครับ รถอยู่สาขารัชโยธิน สนใจก็ติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจาก ID Line ที่ให้ไว้ท้ายคลิปเลยครับ